สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรพิบูลใน รายการสรุปข่าว วิเคราะห์ราคาและสรุปกลยุทธ์การลงทุนประจำเช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับทุกๆตลาดนะครับ DR ในเมื่อวานตลาดหลักทรัพย์ นะก็นำ ตัวใหม่ ขออภัยครับ DRx ตัวใหม่ของทางฝั่งหุ้นสหรัฐที่เขาทำเป็น fractional คือเศษส่วนมาให้แหละ ก็เพิ่มอีก ห้า ตัว โดยมี issuer ก็คือธนาคารกรุงไทยเนี่ยเป็นผู้ออก คือใบแสดงสิทธิในการถือหุ้นต่างประเทศ นะครับ ก็มาแล้ว คุณมงคลคุณจิ๊บเข้ามาทักทายกันสวัสดีนะครับ ทีนี้หุ้นสหรัฐโอ้มันไปต่อมันคึกคัก นะทองโลกแอปเป่าตังรอบเดียวจบเมื่อวานพวกสปอตนะครับ บิตคอยน์ก็ขึ้นมามันเกิดจากอะไรอยู่ดีๆก็วิ่ง สำหรับท่านที่อยู่ใน YouTube อะ ศึกษานิดนึงในส่วนของข่าวมันมีข่าวหนาหู เกี่ยวกับแบงก์ขนาดกลางของธนาคารสหรัฐเจ้าหนึ่งเริ่มประสบปัญหา เริ่มประสบปัญหาเกี่ยวกับ ความกังวลในเรื่อง เงินที่ปล่อยกู้ไปเนี่ยนะ มันจะไม่มันจะโดนชักดาบอะ Trade Back Security สมัย สองพันเจ็ด สองพันแปดอะสมัยนั้นอะ ก็คือการจดจำนอง เอถามว่าทำไมคือดอกมันสูงคนจะหาเงินมาผ่อนธนาคาร มันก็แทบจะไม่ไหว ทีเนี้ยมันก็ต้องว่ากันที่เงินสดสำรองนั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีความสามารถในการชำระหรือผ่อนรายเดือนคืนธนาคาร ธนาคารจะขาดทุน พอธนาคารขาดทุนมือใหม่เริ่มต้นเวลาเจอข่าวประเภทนี้ประเมิน ดูจากข้อเท็จจริงอะไรขึ้นอะไรลง แล้วก็ฝากไว้ให้ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ก็ขบคิดกันในประเด็นนี้ต่อส่วนใน TikTok เดี๋ยวไปคุยกันต่อนะ อ่ะ เริ่มกันตอนนี้ทอง สามหมื่นสี่พัน สามร้อย หกสิบเอ็ด บาทราคารับซื้อคืน สามหมื่นสี่พันสามร้อยสิบหก บาทตอนนี้ทางห้าสิบ บาททางก็คือ bid offer ธรรมดา เนี่ยทีนี้ใครมีกำไรเล่นสั้นได้ไหมก็ไม่ผิดก็ก็เทกันเมื่อคืนมันก็ขึ้นไป แต่ว่า spot เนี่ยรอบเดียวจบเลยเมื่อคืนจะต่างกับถ้าไปดูกราฟราคาใน intraday โดยเฉพาะรายชั่วโมง สาม สองพันสามสิบสี่ สามสิบลงมาไม่หลุด สองพันสามสิบ นั่นแหละเออแล้วดึงขึ้น แล้วชิงขายกัน สองพันสี่สิบสี่ เหรียญจบรอบลง ต่างกับน้องเล็กบิตคอยน์นะขึ้นไปมันยังไม่ย่อเลย <laughs> ก็ไม่ยอมขายกันอาจจะแงะอะไรออกบางอย่างเห็นไหมดูสัญญาณดีๆ อันนี้คือในส่วนของทอง ก็เดี๋ยวไปว่ากันที่กราฟราคาแต่ที่ที่เขาลงมานะเพราะว่า อี ที เอฟ มันขายเยอะ ซึ่งผมจะอธิบายในส่วนของตอนหน้าราคาสมาคมแล้วกันนะครับ อ่ะคราวนี้มาที่ DRx ก่อน DRx นะเนี่ยของหุ้นสหรัฐเห็นไหม รวดเพิ่มขึ้นมาแล้ว กำลังคึกคัก แต่จับประเด็นข่าวดีๆด้วยสำหรับใครที่จะแบบมาว่าผมมือใหม่เนี่ยศึกษาก่อน อย่าขายบ้านขายรถไปซื้อมันไม่งั้นเป็นการพนันหมด ก็เรียงกันเข้ามาใหม่ ผู้ออกหมายถึง issuer ธนาคารกรุงไทย คุณไม่ต้องไปที่ธนาคารสาขาไหนหรอก ไปที่เว็บไซต์แล้วก็ลองไปถามเขาถ้าจะถามข้อมูล เพราะธนาคารบางทีก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้อยู่ด้วย ซึ่งเขาไม่ผิด เขาโฟกัสเรื่องอื่น อย่างเช่นการปล่อยสินเชื่ออะไรพวกนี้ รหัส แปดสิบ จำไว้เลยว่าของกรุงไทย ลองภาพบอกนะ ทีนี้มันจะตีคู่กันกับ DR อ่า สินทรัพย์ตัวที่ราคาถูกลงมากว่า ตัวหลักตัวแม่หน่อยไม่ใช่เทียบราคาไทยนะราคาต่างประเทศ จะมีอีกเยอะ แต่มือใหม่ก็ไกด์นิดนึงก็เป็นห่วงมือใหม่ตลอดเนี่ย ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ของจีนพอเป็นหุ้นขนาดใหญ่สามร้อยบริษัท โค้ดของมันไม่ใช่ ซี เอ็น ศูนย์แปด แต่เป็น ศูนย์หนึ่ง เป็นรหัสสมาชิก ของผู้ออกที่สมัครไว้กับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ศูนย์หนึ่ง คืออะไรบัวหลวงบริษัทหลักทรัพย์ บัวหลวงจำกัดมหาชนก็จะมีรายชื่อผู้ออกเห็นไหมอ่ะ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ก็ตัวนี้เวลาเปิดกราฟราคาดู นะครับเนี่ยกรุงไทยก็จะมี ไอ ดี อาร์ เหมือนกัน ที่เยอะๆเมื่อสักครู่ DRx เขาก็จะออก Alibaba ตัวไปตู่ บี วาย ดี นะ NetEase ผิงอัน Tencent แล้วก็เสี่ยมี่เนี่ยก็เลือกลงทุนเอาแล้วกัน ให้ศึกษาก่อนเสมอนะมันก็มีข้อมูลประกาศเรียบร้อยแล้ว ดูที่ราคาสมาคมนะครับวันนี้ประกาศไปแล้วครั้งที่หนึ่งอ่ะมีครั้งที่สอง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าสมมุติต้นทุน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วแต่นะ หรือผมว่าใครดอยเนี่ยเคลียร์เกือบได้หมด ก็ถือว่าดีที่ราคาทองเนี่ยพุ่งแต่พุ่งจากอะไร เมื่อคืนมันไปมากกว่านั้นนะทองโลกอ่ะ พุ่งจากบาทที่อ่อนครับ เพราะทองโลกขึ้นไป สองพันสี่สิบสี่ เหรียญโดน take profit ลงมา วันนี้ดูข่าวนิดนึงมันจะมีข่าว ซี เอ็น บี ซี ที่เราอ่านกันประจำเนี่ย ให้กับสมาชิกสาธารณะดูเนี่ย นะก็ปรากฏข่าวข่าวหนึ่งที่เป็นปัจจัยบวกกับทอง นะแต่ก่อนอื่นมาดูอีกมุมหนึ่งตอนนี้ พอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไปเจรจา เห็นไหม ที่ อียิปต์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย มันจะพักรบหยุดยิงกันขายต่อ แปดร้อยสี่สิบสอง ตันตอนนี้ขายลงมาอีก ถ้าดูในภาพเนี่ย ดูในภาพเดือนเนี่ย คุณก็จะเห็นซีซั่นของมัน แต่คุณเป็นร้านทองคุณต้องรู้เลยครับปลายปีพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นหน้าซื้อ เพื่อเอามาขายตรุษจีนครับ เห็นไหม อ่ะคนรายย่อยต้องซื้อหน้าร้านตรุษจีนเป็นของขวัญกันคนจีนชอบทองของไทยก็มีคนไทยเชื่อซื้อสายสายจีนสายไทยเนี่ย ก็จะมาเยอะ แต่ของโลกก็ลดละเพราะราคามันสูงใช่ไหมก็กระจัดกระจายความเสี่ยงตอนพฤศจิกาธันวาแบบเนี้ย ของมันก็ถูก ของมันแพงตอนนี้ถ้าเป็นนักลงทุนมองในมุมรายใหญ่หรือมองในมุมรายย่อยนี่ปัจจัยพื้นฐานธรรมดามากเลย สองเดือนที่ผ่านมา นี่รวมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตันแล้วนะที่เขาขายกันในกองทุน อี ที เอฟ เนี่ย มันราคาทองที่ยืนอยู่ได้ต้องมีปัจจัยอื่น เอาหน้าธรรมดาก่อนถ้าเป็นข่าวหุ้นซอฟต์แบงค์ได้กำไรหุ้นอาร์มเทคโนโลยีที่อยู่เป็น background ข้างหลังคุณ วันเนี้ย ผมจำชื่อแกไม่ได้นะ <laughs> นะ ก็ขึ้น นะแต่เช็คดีๆตัวเนี้ยราคาสูงก็แพงครับ นะรอเก็บใหม่ หกสิบ หกสิบแปด ได้ Producer Price Index ของจีนลงพอลงสินค้าลดลงแต่ค่าระวางเรือล่ะ ถ้าสมมติสินค้าจีนจากไทยโอเคไม่มีปัญหาเพราะไม่โดนทะเลแดงไม่โดนสงครามเจรจาอยู่ ยังไม่รู้ว่าตกลงกันได้ไหมแถวๆตรงนั้น ทีนี้ถ้าจีนเศรษฐกิจดีฟื้นมันก็ล้อไปกับเศรษฐกิจไทยทุกคน ทองก็เรื่องเดิมคำพูดประธานเฟด อยู่เฉยๆ มันตีความลำบากสมมติมือใหม่แต่ ปัจจัยลบแทบจะหดหายเขาเล่นสั้นกันแต่ปัจจัยบวกใหม่ที่ดูครับ นิวยอร์ก Community Bancorp Bank Corporation บ้านเขาเนี่ยนะเฮ้ยมันมี crisis มาในภาคอสังหา ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจมากกว่าปะทุขึ้นมาคิดต่อเหมือนเดิมตังจะเข้าที่ไหนพอร์ตคุณเงินคุณ ถูกไหม ส่วนทองไม่มีปัญหามันเป็นข่าวเดิมมันไม่น่าอ่านเพราะรอแต่คำพูดอันนั้นถูกถ้าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจ ซี พี ไอ อาทิตย์หน้า เดี๋ยวนี้แข่งกันสองเจ้าแล้วนะทองโลกเนี่ยบอกไว้ก่อน spot เนี่ยมันจะมีที่ดาม ขั้นต่ำร้อยบาทอะ แล้วก็ที่เป๋าตังแอปเป๋าตังของกรุงไทยอันนี้ถูกกฎหมายหมดเออ คุณก็เป็นสิทธิ์เป็นทางที่ทางให้คุณได้เลือกได้แล้วครับนี่ช่องทางการลงทุนเพิ่มขึ้นครับเหมือน DRx เลย ที่กรุงไทยธนาคารกรุงไทยเป็น issuer จากหน้าปกนะ เขาออกมาเนี่ย ในหุ้นสหรัฐอีกห้าตัวก็รวมเป็นสิบตัว ตังมันไหลไปอยู่ที่ต่างประเทศหมด แต่อย่าดังมากไม่ใช่แช่งนะ เดี๋ยวเขาเก็บภาษี <laughs> เพราะเป็นการลงทุนต่างประเทศแล้วไง ระวังคำว่าอย่าดังคือเงียบๆเอาไว้บ้างไม่ต้องไปประเจิดประเจ้อเดี๋ยว regulator จ้องตาเขม็งหวดไม่เรียวเรื่องภาษีทีแล้วยุ่งกันหมดเลย ก็ก็นี่คือตรงนี้ ก็ลองดูต่อนะครับศึกษาต่อนะศึกษาก่อนอย่าขายบ้านขายรถซื้อเลยไม่ดีการพนันล้วนๆเลยแบบนั้นไปกู้มาไม่ได้เอาเท่าที่มีจัดสรรเงินดีๆแล้วกัน สาระสำคัญวันนี้ติดตามข่าว วิกฤตธนาคารสหรัฐมาอีกแล้ว มูลค่าประมาณ สองจุดเจ็ด trillion ครับแต่มันไม่ใช่ภาคอสังหาแบบปกติ นะครับ เป็นภาคอสังหาชนิดเขาเรียกว่า C R นะ E คืออะไร Commercial Real Estate อธิบายสั้นๆ ตั้งแต่โควิด สิบเก้า มา คน work from home สำนักงานน่ะคืออาคารเชิงพาณิชย์แล้วกัน ที่ผู้ประกอบการเนี่ยไปเช่า ตึกนู่นนี่นั่นทำสำนักงานให้บริษัท เอส เอ็ม อี เช่า พอ work work from home มากมากขึ้นรายได้ลด ซึ่งเขายื้อและถืออยู่พยายามประคับประคองเพราะคิดว่าดอกเบี้ยเงินกู้จะลดลง ปรากฏว่าธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐไม่ลดดอกเบี้ยนี่คือหนึ่งในผลกระทบเรื่องดอกเบี้ยครับ และถ้าเรื่องมันแดงแดงสำนักข่าวยิงยิงแทงแทงกันต่อ หุ้นอาจจะพักฐานนะจะพวกหุ้นสหรัฐก็ด้วยเหมือนกัน ถึงแม้เป็นหุ้นที่ดี เพราะตลาดมีขึ้นมีลงมีโลภมีกลัวครับ ตังหนีเข้าไปที่ไหนคิดต่อครับ ผมว่าคุณโตพอแล้วที่จะจัดสรรเงินปันส่วนได้ safe haven อยู่ตรงไหนดอลลาร์ก็ safe haven ทองก็ safe haven bitcoin ก็ safe haven เลือกเอาพอตัวเอง อย่าไปเลือกไอ้พอร์ตเพื่อนวุ่นวายนะก็ก็ดีกว่าที่จะมาตามข่าวว่าประธานเฟดพูดยังไงนะครับ ในขณะที่น้องเล็กคริปโตเงียบหมด <laughs> เงียบหมด ส่วน Ripple ใครถืออยู่สาถูกศาลสั่งให้ส่งงบการเงินให้กับกลตเพื่อตรวจสอบนะครับ ที่สหรัฐก็ต้องเช็คดูดีๆ อี ที เอช เนี่ยนะครับถึงแม้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับหลักทรัพย์สินทรัพย์ดิจิตอลก็ไม่ผิด แต่ อี ที เอช จะขึ้นได้ ซึ่ง pattern ตอนนี้อ่านยากมากเนี่ย ไม่เผยตัวเนี่ย ด้วยข่าว อี ที เอฟ นะถ้าจะขึ้นได้ต้องพึ่งเงินจากตลาด traditional มันคือข้อเสีย อย่างที่บอกอะถ้าพึ่งจากตลาด traditional มันคือ fund flow ไหลเข้าออก เขาจะตีความคริปโตว่าเป็นอะไร ทองโดนตีความว่าเป็น safe haven นะ เมื่อภาวะเศรษฐกิจแย่แบบเนี้ย โดยโลกเก่าตามตำรา เงินมันจะไหลเข้าทอง แต่โลกใหม่น้องๆต้องติดตามข่าวแล้วก็ต้องวิเคราะห์ดูดีๆนะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เป็นตัวเลขเศรษฐกิจก็อย่างที่บอกอะไม่มีอะไร อย่างวันนี้ก็คำพูดอีกแล้ว speech เต็มไปหมด จะเปิดเกมอีกที สิบสาม กุมภานะที่ inflation ครับข้างล่างสุด นี่ inflation rate สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อสูงต้องขึ้นดอกเบี้ย เงินเฟ้อลง อ้าว ขึ้นสูงอยู่ทำไม ลดดอกเบี้ยได้แล้ว แบบเนี้ยตลาดจะเกิดการตีความและชวนเล่นกันต่อ นี่คือภาพโดยสรุปของเช้าวันนี้ ทีนี้มาดูทองนิดหนึ่ง ถ้าดูกราฟแท่งเทียน สายเทรดทั้งหลายก่อนนะ สามสิบ นาทีตอนนี้มันลง เมื่อคืนน้ำดันขึ้นไป จากข่าวนั่นแหละ แล้วก็รีบ take profit เป็นการเล่นสั้น ซึ่งก็เจอพอดีแต้มบุญทำงานที่สามเกลอนั่นแหละ สองพันสี่สิบสี่ เหรียญ สายเทรดเขาก็ได้ไป ถูกไหม ทีนี้สายถือลำบากใจ ถือก็ต้องคิดอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยฉันถือเพราะอะไรมันดีอยู่ไหม ทองไม่ขายไม่ขาดทุนของจริงของแท้นะอย่าเป็น future นะมันต้องเติมตังค์กันแย่หน่อย เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยจะเป็นจุดรับที่ดี ผมยังยืนยันคำเดิมนะสองพันยี่สิบ บวกลบ สองพัน เหรียญพวกนี้เป็นต้นทุนที่ดี ถ้าเอาสักสี่สิบเหรียญคือแนวต้านเดิม หมายแรก take สองพันหกสิบ เหรียญจบ นะแนวต้านถัดไปไม่ได้ไปไกลแต่ขอบฟ้าหรอก สองพันแปดสิบ เหรียญแต่วิกฤตที่เกิดขึ้นถ้ามันแดงต่อแดงต่อหรือกระทบจริงๆเนี่ยนะ มันจะทำให้ราคาขึ้นมาได้ครับ ทีนี้บาทที่อ่อนราคาที่ขึ้น คนที่ถือมายาวนานสมมติต้นทุนเฉลี่ยคุณนะต่ำกว่า สามพัน สามหมื่นสามพันสี่ร้อย สามหมื่นสามพันเก้าร้อย คุณบวก หนึ่งพัน ขั้นต่ำคือ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย อีกเฮือกหนึ่งครับ อีกเฮือกหนึ่ง ทีนี้กลับมาดูสายเทรดกันบ้างสมมุติสามสิบนาทีครับมันลงมาแล้วครับ เราก็จะใช้ภาพเดิมลงทุนได้ไหม อ่าปึ้งตัวนี้มาดูก่อน แนวรับแรกกำลังทดสอบที่ สองพันสามสิบสอง จะเข้าจากอะไร แนวต้านเป็นยังไงปรับแท่งเทียนมาดูนิดนึง วิธีการเข้าถ้าเข้าตาม pattern ไม่ดู indicator เลยชนิดเทรดกราฟเปล่ากันก็จะต้องเข้าแบบนี้ แต่ขอให้คุณศึกษา indicator เถอะ มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นก็สามารถเข้าได้สมมติคุณเข้าจากจุดนี้ จุดตัดขาดทุนก็จะเป็น low เดิมจากเมื่อวานที่ไม่หลุด สองพันสามสิบ เข้า สองพันสามสิบสี่ ลบสี่ทดไว้ในใจก่อน ถ้า high เดิมมันได้ risk reward ratio ที่ดีไหม สองพันสามสิบเจ็ด ไม่ได้มันลบมันบวกสาม ก็ควรจะเป็น สองพัน สี่สิบสอง สองพันสี่สิบสี่ นี่เทรดธรรมดา เห็นไหมก็จะเป็น high เดิมไป แต่คราวนี้ถ้าสมมติเขาพักฐานคุณอย่าเพิ่งเข้า ให้เขาเบรกเส้น trend line เส้นสีฟ้าก่อนเขียนทับไปเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเข้าตาม pattern ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเรายังไม่เข้ามันจมลงมาเรื่อยๆก็ปล่อยเข้าไป แต่ทีนี้พวกสายถือผมสองพันยี่สิบอยู่แล้วถือยาว ไม้ถัดมาที่ควรจะพิจารณาคือ สองพัน เป็นแนวรับสำคัญ ปัญหาธนาคารไม่เกิดแก้ไขได้มันร่วงต่อนะครับเพราะสงครามเริ่มเจรจาสันติภาพกันอยู่ ทีนี้ ความยากของมันอีกน้อยบาทที่อ่อน ทองไทย สามหมื่นสี่พัน สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ เข้าไปแล้ววันนี้นั่งนิ่งนะครับบาทอ่อน มันต่างกับเมื่อวานที่บาทแข็งบาทแข็งเราได้เปรียบ บาทจะเป็นปัจจัยที่สำคัญเสมอสำหรับผมแล้วกันนะในการลงทุนทองคำ spot ภาพหนึ่งทองแท่งออนไลน์เก้าหกห้าในประเทศราคาไทยอีกภาพหนึ่ง เพราะทองแท่งออนไลน์ที่ดามเขาเอามาออก กับตัว กระเป๋าตังของกรุงไทยอ่ะมันต้องใช้ดอลลาร์ซึ่งคุณต้องแลกเงินก่อน แต่ทองทั้งทองแท่งในประเทศมันเป็นราคาบาทเลยมันต่างกันต่างจิตต่างมุมกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดวันนี้ที่ให้นั่งนิ่งต่างจากทองโลกที่รอ pattern คืออะไร บาทอ่อนครับเสียเปรียบ รอบาทแข็งหรือรอ pattern หรือ ถ้าบาทอ่อนอยู่นี่แหละแต่พอวิกฤตธนาคารมันชัดยิ่งขึ้น ล้มกันจริงจังหรือขอรับความช่วยเหลือจาก ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐไม่ทำ คิว อี แต่มีเงินฉุกเฉินให้ เดี๋ยวมันก็วิ่งแต่วิ่งถึงไหนมันไม่ถึง ห้าพัน หรอกเอาความเป็นจริงเขายังไม่พังหรอก สองพันหกสิบ สองพันแปดสิบ ภาพกลางภาพยาว ถ้าต้นทุนเฉลี่ย สามหมื่นสี่พัน ถือยาว ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย เอาออกก่อนก็ได้หรืออยากได้พันหนึ่งเต็มๆก็ สามหมื่นห้าพัน ด้วยบาทที่อ่อนกับทองที่ขึ้นมันช่วยกันได้ครับ นี่คือในส่วนของทอง คราวนี้เรามาดูในส่วนของตลาดหุ้นก่อนเดี๋ยวผมจะแยกให้ เดี๋ยวนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศก็จะมีดามก็ไม่ใช่ DR กับ DRx ผมยังเน้นสามตัวต่อจากเมื่อวานนะ ถ้าเราดูภาพรายวันของอาลีบาบาที่ปรับตัวลงมา มันยังเป็น Head and Shoulder นะครับเนี่ยถ้าผมมอง pattern นะถ้าดูดูแต่ pattern อย่างเดียว Head and Shoulder ชุดนี้มีแล้วถือต่อครับ พอดีที่เขาลงมาผลประกอบการขาดทุนในไตรมาสแรก หลังจากที่กำไรติดๆมานานแรงซื้อจากคนจีนหดหายแต่ตอนนี้กำลังกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นไหม แต่มีเวลาให้ตัวคนที่ยังเข้าไม่ทันถ้าเข้าแล้วซ้ำต้นทุนต้นทุนเดิมก็ไม่ต้อง หลุดโลเดิมมอบตัว แต่เรากำลังพูดถึงบาบาแปดสิบ จริงไหมก็คือเป็นตัวที่อยู่ในตลาดหุ้นไทย โลเดิมประมาณการเท่าไหร่โลลงมาสักสองบาทเก้าสิบตังค์มอบตัว สมมุติคุณเข้าได้สามบาทยี่สิบตังค์คุ้มไหมเนี่ยถ้าจะลงทุนสามบาทห้าสิบตังค์ เสียเท่าไหร่เสียทั้งสามสิบตังค์แน่คิดแบบนี้ ได้เท่าไหร่บวกสามสิบตังค์ จับกันมาเทียบสัดส่วนก็คือ ratio ของมัน risk reward ratio หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะนูโลมว่าลงทุนได้แต่ถ้าให้ดีหนึ่งต่อสองขึ้นไป อธิบายง่ายๆเสียสามสิบตังค์ควรได้หกสิบตังค์ไม่ใช่การตั้งเป้านะเป้าที่ขึ้นไปแล้วคุณเทคเลยอ่ะเพราะมองมุมเทรด ถามว่าตัวนี้ราคานี้ถือยาวได้ไหมถือได้ นะตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็จะเน้นสามหนึ่งแปดแปดตัวหลักตัวแม่เสียได้สามร้อยแต่เป็น ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ของบัวหลวงไปต่อ แต่ดูแท่งเทียนดูโดย pattern อาจจะไม่เข้าใจ เช็คพิจารณาเรื่องราคาอ๋อแบบนี้ย่อสิ เออถ้าราคาย่อตัวหลักสิบหกเหรียญฮ่องกงเนี่ย มอบตัวสิบหกเหรียญ ยี่สิบอะไรเหรียญฮ่องกงของเขาแล้วกันผมอ่านชื่อไม่ถูกเงินฮ่องกงที่เป็นเศษส่วนนะหน่วยย่อยนะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะอ๋อไม่ใช่ขอไปขอไปครับเหรียญฮ่องกงมันสามสิบหก นะแล้วก็ตัวเนี้ยสามสิบห้าบาทห้าสิบทีนี้มาพอมาดู ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ดูที่โล โลเท่าไหร่ค่อยมอบตัวตัวเนี้ยสิบห้าบาทแปดสิบตังค์หลุดโลจบมอบตัวแต่ย่อลงมาค่อยเข้าอย่าตะบี้ตะบันไล่ราคา สิบหกบาทสี่สิบตังค์ อาจจะเข้า อ่าโอเคไหม ค่อยๆเดี่ยงวิวแบบนี้มันขาดทุนเท่าไหร่หกสิบตังค์มันลบ ศูนย์จุดหก แล้วเป้าแรกล่ะคิดได้คิดอะไรไม่บอกบอกไอเดิม สิบแปดบาท อ่าสองตังค์ไม่ใช่หกสิบเออใช่ใช่ใช่ สิบสี่ สิบสี่เออถูก สิบแปดบาทยี่สิบตังค์กับโลตรงนี้ก็ได้สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบตังค์ ขึ้นไปตรงนี้บวกเท่าไหร่บวกบาทนึงแล้วเฮ้ยอ่าสามสิบตังค์ ถ้าขึ้นไปสิบแปดบาทยี่สิบตังค์ล่ะ มันก็บาท กับอีกเอ่อสี่เป็นหก หก แปดบาทแปดสิบตังค์ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองใช่ไหมสองเท่าก็คือหนึ่งต่อสองอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยเล่นได้ก็คือ ซี เอส ไอ สามร้อย หุ้นบลูชิพของอเมริกาแต่โค้ด ดี อาร์ คือ ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ครับ อีกตัวหนึ่งเห็นไหมสองตัวสองตัวตอนนี้ก็เน้นจีนไปก่อน นะตัวที่สามล่ะ Tencent ภาพเดียวกันหมด ดูอะไรไม่ออกมันเป็น Head and Shoulder เห็นยังอ้าวไม่หลุดโลไม่มอบตัว แต่ตอนนี้ถ้าย่อลงมาอีกสมมติสองร้อยเจ็ดสิบแปดเหรียญฮ่องกงค่อยเข้า แต่ราคาไทยล่ะอ๋อมันสิบสามบาท สามสิบตังค์ใช่ไหม โลเดิมเท่าไหร่นี่ตัวนี้สิบเอ็ดบาทเก้าสิบตังค์ย่อลงมาสิบสองบาทเก้าสิบตังค์ พอดีเลยบาทหนึ่งจุดตัดขาดทุนเดี๋ยวมอบตัว แสดงว่าหนึ่งต่อหนึ่งมันควรจะขายที่เท่าไหร่ สิบสามบาทเก้าสิบตังค์อยู่ตรงไหนตรงนี้ เห็นไหมก็แต่แถวนี้ เก้าสิบสองบาทเก้าสิบ ขายสิบสามบาทเก้าสิบสมมติลงทุนกันต่ำร้อยหุ้น ร้อยหุ้นก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ขายได้กำไรขายที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสมมติไม่เอาค่าคอมอะไรมาลบกลบนี่คิดแบบนี้ก่อนบวกหนึ่งร้อยบาทเห็นไหม นะก็เป็นผลพอร์ตเล็ก แต่ถ้าเอาหนึ่งต่อสองมันก็สองบาทสิบสี่บาทเก้าสิบตังค์พอไหวไหมก็พอลุ้นต่อ คุณก็จะบวกสองร้อยบาทต่อหนึ่งร้อยหุ้นแบบเนี้ยต่อ แบบเนี้ยเออใช้เงินหลักพันเนี่ยเขาย่อยสถานะมาให้เนี่ยด้วยพอร์ตเล็กๆที่เขาไปซื้อหาซื้อขายกันได้ นะครับก็สามตัวหลักแหละ Tencent บ้าง ตัว ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง บ้างตัว Alibaba บ้าง ส่วน DRx วันนี้ list เข้าแล้วจากหน้าเมื่อสักครู่นะ ทีนี้ตัวหลักที่ยังถืออยู่ ในส่วนของ DR หรือ DR DRx นะหนึ่ง Apple นะครับเจ็ดบาทนะเป้าต่อไปก็มายืน เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้ถ้ามันขึ้นมาต่อระบายหน่อยเจ็ดบาทเจ็ดบาทสิบห้าตังค์ วิกฤตแบงก์เนี่ยมันอาจจะลงให้ลงทุกกลุ่มได้ เพราะนั้น Microsoft เนี่ยคิดตัวหลักตัวแม่เนี่ยไปต่อก็จริง แต่แนวต้านสำคัญเนี่ยเพียบแล้วนะตอนนี้ด่านเนี่ยเอาว่าสี่ร้อยยี่สิบบวกลบเนี่ยใครมีของก็ระบายบ้าง ถ้าเป็น DR ในไทยที่ถืออยู่อ่ะ เขาขึ้นมาอีกก็เจ็ดบาทหกสิบตังค์ด้วยบาทอ่อนด้วยแบบเนี้ยก็ระบายนิดนึงระบายเยอะระบายน้อยก็แล้วแต่พอร์ตคุณ ส่วน NVIDIA เจ็ดร้อยเข้าไปแล้ว เหรียญเป้าต่อไปก็เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ตัวเลขกลมๆและแปดร้อยครับแนวต้านสำคัญ นะครับทีนี้ NVIDIA ถ้าเป็น DR ของไทยล่ะ สิบสามบาทหกสิบห้า นะครับกับสิบห้าบาทเก้าสิบห้าตังค์ตัวเลขกลมๆเป็นเป้าถัดไปทั้งสองตัว มาจบด้วยเทสลาครับ ลงเต็มกรอบ พอมีข่าวจะลดคนอ่ะเรียบร้อยเลย ขึ้น แต่นั่นคือภาพรายวันครับ ภาพสี่ชั่วโมงจะเห็นชัดมากกว่า มีข่าวขึ้นเมื่อวานตรงนี้ อ่ะทีนี้มันคืออะไร เป็น Head and Shoulder หรือเปล่าวะ เนี่ยลงมาอ๋อแสดงว่า low เดิมไม่หลุดก็ไม่ต้องมอบตัว ตรงเนี้ยถ้าเขาทะลุไปแบบเนี้ยเฉลี่ยได้ แต่มือเปล่าสมมติเล่น DR เลย ตัวละบาท สามสิบสี่ ตังค์ราคาล่าสุดใช่ไหม เช็คที่ low low เขาบาทยี่สิบห้าตังค์ เห็นไหม บาทยี่สิบห้าตังค์ไม่หลุดมอบตัว ยังไม่มอบยังไม่ต้องมอบตัวถ้ามันถ้าหลุดก็มอบ ย่อลงมาคุณได้บาทสามสิบตังค์ คิดอะไรไม่ออกบอกตัวนี้ก่อนอ่ะบาทสี่สิบเจ็ดตังค์น่าเล่นไหมดูสิอ่ะโอเค จากยี่สิบห้าไปสามสิบคือห้าสิบตังค์อ่ะ เสียห้าสิบตังค์สมมติมันหลุด low ใช่ไหมจากราคาที่เข้าเสียห้าสิบตังค์แต่ได้ล่ะ บาทเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าบาทเหมือนกัน บาทยี่สิบห้าใช่หนึ่งสิบเจ็ดตังค์ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบหนึ่งต่อสองใช่ไหม สิบตังค์ก็คือศูนย์จุดหนึ่ง เกินกว่าสิบตังค์ห้าสามสิบห้าหนึ่งต่อสามครับตัวนี้ก็น่าเล่น สมมุติซื้อเทสลาไปร้อยหุ้นใช้ตังค์เท่าไหร่ร้อยสามสิบสี่บาทครับขั้นต่ำมาร้อยหุ้นนะ ร้อย DRx ก็คือร้อยหน่วยก็มองเป็นหน่วยแล้วกัน ถูกไหมทีนี้จะไปขายร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อร้อยหุ้น ก็จะได้กำไรเท่าไหร่ก็กำไรสิบเจ็ดบาทสิบสามบาทสิ บาทสามสิบตังค์ไม่ใช่สามสิบสี่ นะสิบเจ็ดบาทเห็นไหมก็จะบวกสิบเจ็ดบาทนี่คือหน่วยย่อยบางคนก็อ่ะมีเยอะหน่อยก็เล่นหลักพันพันหุ้นเลยอ่ะก็ไม่ผิด <laughs> ก็จะเป็นร้อยเจ็ดสิบบาทครับอันนี้ยังไม่รวมค่าคอมนะก็แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ที่แล้วกัน นะก็เป็นมาตรฐานที่ให้ศึกษาดู ผมก็เล่นแต่หุ้นตัวใหญ่ไว้ก่อนของสหรัฐเนี่ยสภาพเศรษฐกิจโลกในตอนนี้มันก็ใช้แค่ไม่กี่ตัวที่ลากขึ้นมา ถ้าเกิดวิกฤตนี่ธนาคารเนี่ยเจอแรงขายนี่ต้องคุณเช็คคุณต้องเช็คดูดีๆนะส่วนหุ้นไทยเขาอัปเดตในคลิปย้อนหลังอยู่แล้วสำหรับใน YouTube นะครับแล้วก็ TikTok เดี๋ยวเจอกันอีกที คราวนี้มาดูต่อที่น้องเล็กบิตคอยน์บ้าง ถ้าสมมุติมาดูราคาไทย ที่เขาปรับตัวขึ้นมาจากอะไรอ๋อนี่ไง Head and Shoulder ที่ทะลุมา ทีนี้ทองลง Bitcoin ไม่ลงถ้าเขาย่อลงมาเข้าได้ แถวแถวล้านห้าแสนห้าหมื่น พัดล้านห้าเป้าล้านหก ถ้าไม่ยอมย่อลงมีของล้านหกออกก่อนก็ได้หรือให้เดิมล้านหกแสนเจ็ดหมื่นครับสองจุด นะตังต้องเข้าถึงจะขึ้น เล่นอะไรไม่ถูกเล่นบิตคอยน์ตัวหลักตัวแม่ปลอดภัยกว่า มองภาพออกนะ ทีนี้มาดู ในส่วนของตัวหลักที่อ่าน pattern ออกกันบ้างอย่างเช่นตัว เอ ดา พวกเนี้ย สังเกตไหมว่าตอนนี้ เอ ดา รออยู่นิดนึงยังไม่ชวนเล่นกันเนี่ยแบบเนี้ยถึงจะเล่น breakout pattern low เดิมคือจุดตัดขาดทุนธรรมดา แต่บางคนก็ถืออยู่แล้ว ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดเจ็ดแปด นั่นคือเป้าของเขา Avalanche ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ Avalanche สังเกต pattern นะ ก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะชวนเล่นกันตรงนี้นะคุณคิดอะไรไม่ออกคุณบอก high เดิมก่อนแถวแถวรักสี่สิบแปดเหรียญถูกไหมแล้วพอเขาเล่น breakout มาแบบนี้แล้ว ใครถืออยู่ก็ สี่สิบแปด เหรียญก็พิจารณาขายได้ครับ ในขณะที่ถ้ามาดูบิตคอยน์ขึ้นครับมันก็ตาม จุดมอบตัวนะราคาปิดหลุดไหมหกสิบหกเกือบ ทีนี้พอบิตคอยน์ขึ้นมาขึ้นตามก็เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า high เดิมแปดสิบสามก็ได้ขายสำหรับสายเทรดแต่ถ้าบิตคอยน์ขึ้นหนึ่งแรงชนิดที่ สี่หมื่นแปดหมื่น ห้าหมื่น มันก็จะไปต่อ ก็ร้อยหนึ่งเป้าแรกยังไม่ใช่ห้าร้อยวันนี้ก็ต้องดูกันแบบนี้ต่อไป ในขณะที่นี้อีกตัวหนึ่งที่เป็น pattern คล้ายๆกันเห็นไหมเส้นที่ตีคือตีจากตัว candlestick เนี่ยจะชวนเล่นแบบนี้ถ้าทะลุมาอันเพราะงั้นคิดอะไรไม่ออกก็สี่หรือ สี่จุดห้า โดยประมาณ ก็มาขายจุดนี้นะครับ นั่นคือในส่วนของเนียและโซในตัวหลักตัว chain โซแล้วเขาจะชวนเล่นไงหรือ pattern ที่เกิดนะมันจะเป็น head and shoulder เห็นไหมโป่งปางโป่งแต่ดูนะซื้อร้อยเจ็ดก็มาขาย high เดิมอ่าสมมุติร้อยยี่สิบสองแบบเนี้ยก็คิดความเสี่ยงคิดอะไรดีๆ สมมุติร้อยเจ็ดแล้วต้องตัดขาดทุนเท่าไหร่ตรงนี้เก้าสิบสามมันก็ประมาณเท่าไหร่เจ็ดกับเจ็ดมันก็สิบสี่เหรียญซื้อร้อยเจ็ดใช่ไหมขายเก้าสิบสามนะก็เดี๋ยวนะเออเจ็ดเออใช่ใช่เก้าสิบสามอ่ะสิบสี่ลบสิบสี่เหรียญอ่ะทีนี้ high เดิมสมมติไปขายร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสามมันไหวไหมสมมติจะเทรดแบบเนี้ยโซเนี่ยไม่ใช่ขยายเป้านะคนเทรดคิด risk reward ratio ก่อนมันก็ประมาณสักสิบเท่าไหร่สิบสาม เจ็ดมันก็คือประมาณสักสิบหกมันพอไหวครับหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองดีหนึ่งต่อสามดีสุดเห็นไหมเทรดธรรมดา แต่ต้องคิดแบบนี้ดูว่าเสียเท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่ อย่างน้อยให้เสมอตัวไม่ใช่ขาดทุนถ้าขาดทุนแล้วเยอะเลย แต่ได้กำไรนิดเดียวแบบนั้นมันเสี่ยงไป